Turn Back Time with TaTa.
หลายหลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบหรือจำไม่ได้นะครับว่า จุดเริ่มต้นของสาวน้อยมหัศจรรย์อมิตาทาทายังที่เรารู้จักกันในวันนี้ มาจากเวทีประกวด Thailand Junior Singing Contest ซึ่งเธอใช้เพลง One Night Only ที่สะกดทุกสายตาในงาน จนคว้ารางวัลชนะเลิศไปนอนกอดด้วยวัยเพียง สิบเอ็ด ปี
One Night Only นะคะ เลือกเพราะอะไร คนที่เลือกให้คือครูอ้วนมณีนุชเมรสุด เพราะครูอ้วนเขาจะมีเพลงมาให้เลือกส่วนหนึ่งที่เขาคิดไว้ แล้วเขาก็จะให้เราไปเลือกเพลงส่วนของเรามานิดนึง แล้วก็มาเปรียบเทียบกันว่าเพลงไหนดีกว่ากัน รู้สึกเพลงที่เราเลือกมาเนี่ยจ่อยไปเลยอะเพลงนี้มันอลังการทำให้มันฮึกเหิมมันเหมาะกับการประกวดร้องเพลงจริงๆ แต่อย่างเดียวที่จำได้และย้ำตลอดเวลากับครูอ้วนคืออยากประกวดร้องเพลงครูอ้วนบอกว่าประกวดไม่ได้ จริงๆ แล้วการที่เป็นศิษย์ครูอ้วนเนี่ยจะต้องเรียนไม่ต่ำกว่าหนึ่งปี ถึงจะได้เข้าประกวดได้ครูอ้วนบอกงั้นต้องมาทุกวันมาทุกวันเป็นเวลาสี่เดือน แต่ก็ผ่านพ้นไปได้ จนมาถึงผ่านปั๊บรอบสองเป็นเลือกเพลงที่เขามีให้ แล้วก็ขึ้นไปร้องผ่านรอบสามเข้าก็ผ่านเข้าไปรอบชิงละรอบชิงก็จะมีเลือกทีละสิบคนก็ผ่าน แล้วก็ได้รางวัลยอดเยี่ยม ซึ่งช่วงชีวิตที่อยู่กับเรียนกับครูอ้วนนี่เป็นช่วงชีวิตที่แบบมีความสุขที่สุดแล้ว
Turn Back Time with TaTa ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม มีนาคมนี้ที่ Royal Paragon Hall Thaiticketmajor ทุกสาขา